ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้มันกำลังหาของไม่เจอนะครับผมโอ้เอ็งโง่
难道只能这样躲着吗？
เจอของอย่างไม่มีสาเหตุโอ้โห
เฮ้ยโง่อะ
เย้ มองไม่เห็นด้วยไปนู่นแล้ว ไม่ไหวโอ้โห
เฮ้ยหา
我的目标太大了。
เฮ้ยแม่งมันมาแล้วว่ะมันมาแล้วมันเลยไปแล้ว
不错的地方。
地鼠队胜利。
โอ้ยวันนี้เราอยาก
เฮ้ยมันสุ่มแบบใหม่โอ้โหเจ๋งดีว่ะ
ไหนวะ นี่
มาแล้ว ว่าหันไปกูโดนตุ๋ยแน่
เจมสัมผัสถึงพลังงานได้ค่ะ ว่าแถวนี้ต้องมีพลังงานแน่ๆเลยเนี่ย
ว่าหันไป โดนตุ๋ยแน่นอนเลยเนี่ย
抓不到我，你就是抓不到我，
โอ้มีเดย์ด้วย
你就是抓不到我。
โอ้ยหาไม่เจอเว้ยหาไม่เจอ
地鼠队。
เฮ้ยใครวะ กูรู้นะรู้นะ
ไอล็อกซ่า
ตรงนี้ไม่มีไหแล้วหอยก็ไม่มี
เดี๋ยวผมชุดเลยอ่ะอย่าตายอย่าตาย
โอ้ย
โอ้โห ไอ้ยิงไอ้ยิง
อ้าว
看到天黑，看到我的眼。
ไอ้ห่าวะ ไอ้เลยแต่สี่แตงโมนี่ ต้องอันไหนวะ ขำโอ้ย โอ้ย
หาเสียงขันพี่ไอ้ว่ะ แอบหลังก่อน
ไม่จะแอบหลังไหมวะ
มันมาแล้ว
เฮ้ยไม่คุณลุ้นอ่ะ ไอ้
มา เนียนมาก
มันมันคงรู้สิ่งของแล้วแหละว่าเองเป็นไร
โอ้โห
โอ้
มาแล้ว โอ้ยอย่าตาย
就这样被天猫队胜利。
เฮ้ยหา ไปเลยแล้วแล้
六、五、
ว
四、三、二、一，开始。
ฉุยฉุย อยู่ไหนเอ่ย วันนี้เราจะมาย่างครับพี่นะ ไหนวะ ขำ โอ้ย
เป็นไงเป็นไงบ้างหาเจอไหมหาเจอไหม
ประมาณหนึ่งหนึ่งเดือนถึงจะหาเจอโอ้
ผม โอ้ กำลังจะ
地鼠。
แม่งอยู่ไหนวะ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  กระครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีกระถางสี่กระถาง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ซึ่ง
ไปแล้วโอ้ โห
คิดอะไรกันวะเนี่ย
ไปแล้ว
อย่าให้รู้นะว่าอยู่ไหนอย่าให้รู้นะ
ไปแล้ว อยู่นี่ครับไปแล้วเฮ้ยตอนตอนเท้าวิ่งเร็ว
แหม
ไปแล้ว
เฮ้ยแม่งจี้ใจจี้อะโอ้ถ้าแปลงร่างเป็นส้มได้นี่โอ้โห
วิ่งตายห่าเลย
สุดยอดเลยอะเฮ้ยแล้ว
เดี๋ยวผมจะใบให้ป่ะครับจะใบให้ป่ะครับ
ว่าใบใบเลยครับ
เป็นกล่องครับ ขาย มีบะบะแตงส้มโอลำไยแตงโมกระถาง
มันมันมีหลายร้านแตงโม <laughs> จะรู้ไหมเนี่ยร้านไหนเนี่ย
ก็นี่ไงมีแตงโมอยู่เต็มเลย
โอ้ยเจ็บว่ะ
ไม่เจอครับ
อันนี้หรือเปล่าวะโอ้ยตาย
เอานี่
ตายอย่างเดียว เฮ้ยหมดเวลาแล้วเฉลยนะเว้ย โอ้ยยี่สิบวิ ตายนี่คะแนนเป็นอันลดแน่นอนเลยเนี่ย หลบเนียนมากเลยเอ้ย
十、
โอ้โหสิบเอ็ด
九，地鼠队胜利。四、三、二、一，开始。
อ่ะเฉลยมา ไม่เห็นเว้ยไม่เห็นเว้ย ไม่เห็นเว้ย โอ้ยผ่านไปอย่างง่ายดาย ไอเอิร์ธตายได้ไงวะ เอามันไม่เกิดเองเหรอ
อยู่ มันไม่ไม่เกิดอะ กลับหลัง
เอ้ย มันไปไหนมันวะ เฮ้ยมันคงรู้แล้วมั้งเนี่ย
ลาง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 
เฮ้ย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  ไอ้ควาย
เนียนวะ
โอ้ยไอ้ควายไอ้ควายไอ้ควาย
我会胜利的，这毫无疑问。
ไอ้ควายไอ้โง่ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ <laughs> ตอนนี้ เอ็ม ซี หาไม่เจอ
我的语气。
โอ้ ไม่น่ากดไม่เลย
天猫队胜利。
เย้ เย้
十、
เดี๋ยวผมไปก่อนนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับ
九、八、七，地鼠队胜利。
เอาชนะหน้าตาเฉย